วันนี้เรามาเจอกับทัวร์นาเมนต์นะครับไปไป ได้ครบกันสักทีวะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้ เรื่องงามยามดีครับ ทัวร์นาเมนต์ในเพจนะฮะ ก็ตอนนี้ตัวที่มีหลุดก็มี มีกบนะครับมีกบมีหยาน มีโอเมนนะโอเมนก็หลุดอยู่ โอ้ยหลุดอีกเยอะหลุดอีกเยอะอยู่ที่ว่าใครจะเปิดอะไรยุ้ยก็หลุดยุ้ยเยลสุ แจ็คซีเนียล มันไม่ได้แลกฮีโร่กันเหมือน ใน rank นะใน rank มันกด
สีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เราให้เพื่อนขอมาก่อนได้นะครับแต่ในทัวร์นาเมนต์เพื่อนขอมาไม่ได้นะเราต้องกดฮีโร่ให้เพื่อนอย่างเดียวนะครับต้องคุยกันต้อง call กันเนาะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
แล้ว ฝั่งสีฟ้าเปิดอลิสมา first pick ครับฝั่งสีแดงก็เปิดกลับมาด้วยยุ้ยกับพี่อิฟเน็ตนะฮะ เอาตัวยืนระยะไกลมา poke นะครับ ตอนนี้ดับ ดับกันก็ ยังมองไม่ออกนะว่าฝั่งไหนจะ เล่นดับกันประมาณไหนจะเล่นเกมแนวไหนกัน แต่ผมชอบโรมาลิสนะอลิสมัน มันไปได้หลากหลายพาเพื่อนวิ่งได้พาเพื่อนเข้าได้โถมได้รับได้อลิสเนี่ย ส่วนอิฟเน็ต ไม่กลัวอยู่แล้วครับตัวหนาๆมาเลยพิษตบเป็น damage กายภาพอยู่แล้วเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอย่างเงี้ย โดนบ้องหูมีหูชากันบ้างนะครับ มีเลงบีเจนอยู่นะ แต่เหมือนจะลังเลอยู่ว่าเฮ้ยเพื่อนจะเอาอะไรกันดี เปิดต่อมาฮายาครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
กับยีน่านะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะสื่อสารกันยังไงนะคนในทีมอะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เลือกที่จะเปิดหยานว่ะอ่า เข้าสู่ช่วงแบนเฟสสองนะครับ ฉีบี้เสาแหมชื่อ ชื่อหน้า หน้าแสบดากเหลือเกินนะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ฉีบี้เสา <laughs> ก็แบนตัวจับออกก่อนนะครับเนาะหยานก็แบนตัว
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ที่เขาจะเอามาหยุดตัวหยานเนาะ เพราะว่าจับอลิเตอร์มันหยุดมันหยุดอิฟเนต ulti ได้นะครับแล้วก็หยุดหยานลำได้นะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
แบนคิกซี่ต่อไปอีกหนึ่งตัวนะครับแบน mage ตัว ซี ซี เนาะ ซี ซี หลักนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ซึ่งจริงๆคิกซี่มันก็น่ารำคาญนะเจอใน rank มาอย่างแรง แรงแบบ เหมือนไปแอบปรับมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะมันมันแรงจริงๆเลยคิกซี่เนี่ย เอาละครับ ซีซัส ซีซัสน่าจะเป็น carry เนาะ ตอนนี้กำลังเจรจากับเพื่อนอยู่นะครับ ว่าเฮ้ย อะไรดีวะจะเอาเอลสูไปสวนดีไหม แต่ว่าฝั่งนู้นเป็นฮายาว่ะก็มีโจ๊กอยู่นะอีกตัวหนึ่ง หรือว่าเจ้าเทลดีแต่ถ้าเทลก็ขาตายไปหน่อย เอามาเล่นกับยุ้ยก็น่าจะเป็นเอลสูอะไรเงี้ยเนาะยิมเน็ตยืนส่องข้างหน้าให้เนี่ยเนี่ยอาจจะคิดไปนะครับ ไม่มองว่ะเลือกที่จะเป็นบีเจนครับเพราะว่าเห็นฝั่งตรงข้ามกดมาแบบแวบๆอะไรเงี้ยนะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ก็เลือกที่จะเป็นบีเจนนะครับมายืน offlane เนาะ สวัสดีครับสวัสดีธีรดลครับ เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็เป็น Pro League นะครับ <laughs> เป็นทัวร์นาเมนต์ในเพจ RPGMO นะครับนานๆจะได้จัดกันเนาะ ครั้งแรกถ้าผลตอบรับดีก็อาจจะได้เปิดกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
Blue team เปิดลูอี้ลูอี้ เออลูอี้ต้องพูดชัดๆหน่อยกับเพนนะ เอามาเล่น combo กันนะครับลูอี้เพน ฝั่ง red team ตัวสุดท้ายเป็นสลิมนะครับ แม่กระต่ายน้อย ออกชี้ชะตานะครับ ออกสั่งตายเดี๋ยวมาดูกันนะว่า ฝั่ง blue team มันเป็นฮีโร่ค่อนข้างที่จะ burst หนักนะครับ burst หนัก split lane ดีเนาะนี่ไอ้นี้ผม ดูจาก การรับตัวนะฮีโร่ในในทีมนะครับข้อดีในแต่ละทีมเนาะเป็นยังไงนะครับฝั่ง blue จะเป็น split lane burst หนักนะครับ ซี ซี ก็ค่อนข้างใช้ได้เนาะ ส่วนฝั่ง red team ก็ poke แรงนะครับเล่นระยะไกลได้เข้านัวได้นะครับ ซึ่งอาริสไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าอลิส roam นะครับแล้วลูอี้กลางนะครับ ประสิทธิภาพของลูอี้กลางจะเป็นยังไงเนาะ
เหลืออีกสิบวินาที
จะเป็นอย่างกับ Pro League หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในแข่งนะมีใครคิดว่าฝั่งไหนชนะครับ ถ้าฝั่ง blue team กดหนึ่งนะครับ red team กดสองนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
อ่าเรามาดูกันครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เรามารอ late late game ฝั่ง red team ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ต้นเกมเนี่ยผมผมผมว่าฝั่ง blue เนี่ยค่อนข้างที่จะ burst ได้หนักเนาะแต่ต้องดูรอดูนะว่ายุ้ยจะ poke ได้แม่นแค่ไหนนะครับช่วงต้น ตรงกลางก็ ที่ต้นไม้เรานะครับยื่นมือกระแทกไปนะครับจังหวะนี้พี่ยุ้ยเดินไปแล้ว โปกไปทีนึง แล้วอือหือเสียดายครับนิดนึงแต่จังหวะนี้โดน stun มาโดน stun ต่ออีกทีนึงโดน chain ซี ซี ต่อเนื่องครับสอง skill โดนไล่อยู่อะไร ยังไล่อยู่แล้วหยานมาจังหวะนี้มี stack ส้มพอดีครับโดน stun มาแล้วผลักต่อไปอีกทีนึงจังหวะนี้เรียบร้อย first blood เป็นเป็นของพี่อิฟเด็ดไปแล้วครับ แต่ยังมีโนเนียกันต่อครับพี่ต้นไม้ตบบ้องหูไปทีนึงแล้วจะไถไถไม่ทันครับแต่ก่อน เอาครับผัดกันรับผัดกันลุกครับแลกกันไปคนละตัว เสีย roam กับเสีย roam เหมือนกันนะครับ การเงินฝั่ง red team ได้เปรียบหน่อยนึงเพราะว่า ได้ first blood นะครับ ก็ต่างกันร้อยหนึ่งนะ นะครับจังหวะนี้ สี่ต่อสามครับ ฝั่ง red ค่อนข้างเจ็บกว่าแล้วเพนโดดใส่มาจังหวะนี้ครับกด first blood เข้าไปในป้อมครับแหม กดไปก่อนหนึ่งตัวแล้วพี่ต้นไม้มาไถเข้าป้อมไปอีกสองครับ หายา flicker ออกมาครับจังหวะนี้ลูอี้วางบ่อมาแล้วกลับบ้านไปสามตัวแม่ไถไม่ทัน โอ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะเนี่ยวางบ่อสวยอยู่ เลนบนยีน่าตัด wave ไปแล้วนะครับ กำลังรอกำลังรอดักอยู่ครับดักอยู่ครับบีเจนโดนคัดเลนแล้วจังหวะนี้ เสีย wave ไปหนึ่ง wave แล้วจะเสียชีวิตด้วยหรือเปล่าครับแต่ว่าบีเจนโอ้ยกมาไม่โดนครับ ขึ้นรถมาชนเอารถเมล์สายแปดชนครับแต่ยีด้า flick ออกมาแล้วเพนโดดตามมาอีกทีนึง บีเจนจังหวะนี้โดน slow ไปแล้วโดนเพน kill ไปเป็นที่เรียบร้อย ด้านล่างครับเก็บ object นะฮะได้มังกรเนาะ คิดว่า เป็นการบูชายันมังกรหนึ่งตัวนะครับ การเงินฝั่ง blue team เริ่มกลับมานำนิดนิดหน่อยหน่อยนะ หยานมาแล้วกด ulti ช้าไปครับแหมมาไม่ทันครับเลือกที่จะออกนะฮะ ด้านล่างเหมือนจะมีประเด็นหรือเปล่าครับยุ้ยแหม skill ไม่ถึง ใน rank นี้ผมโคตรเบื่อเลยนะยุ้ยเนี่ย เว็บบอกว่า blue ห้าร้อยครับเยเดอร์ ใครต้องการเล่นแดงก็ประกบแดงมาห้าร้อยเลยนะฮะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น โอ้โหด้านบนบีเจนล่วงไหมครับจับภาพไม่ทันเอ่ยเป็นจอเล็กไม่ได้ครับด้านล่างกำลังรู้สึกว่ามีประเด็นอยู่ เดินไม้เดินนำมาสลิมตอนนี้ยังไม่มี damage ครับยุ้ยเสียบไปหนึ่งที เอาของน้ำร่องไปก่อนนะฮะ เปรียบเทียบเงินป่าตอนนี้เงินป่าฝั่ง blue team ก็นำอยู่สองร้อยนะครับเนาะสองพันสามหยานสองพันหนึ่งนะครับ หยานต้นเกมกับอาหยาน late game กับเพนต้นเกมนะ มีลูอีมาโดนหอกสลิมไปจะโดนชี้ชะตาหรือเปล่าครับแล้วเพนโดดพุ่งมาอีกแล้วครับอินเน็ตตบดักไปทีนึงแล้ววางถั่ว เพนปล่อยหัวกระสือไปเล่นด้านหลังครับพี่ยุ้ยโดน flicker ออกมาแล้วสลิม flicker ตามอีกทีนึง ด้านหลังหยานมาแล้วกด ulti dash ไปแล้วครับด้านหลังยุ้ยกับสลิมล่วงไปแล้วหยานบอกกูเล่นคนเดียวก็ได้เอาผู้กันปลายอยู่ปลายอยู่อลิสจังหวะนี้ไม่รอดครับ โดนลำยาวๆได้ double kill มาทันมาทันรอบนี้อย่างมาทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไฟกันมันมาสูสีนะครับสกอร์ตอนนี้แปดต่อหกนะครับ blue team นำอยู่นะครับสอง kill เนาะแต่การเงินเท่ากันเด้ๆเลยนะฮะ ดูอี้เล่น cooldown จัดเลยนะครับเป็นรองเท้าลด cooldown เนาะ ออกแหวนลด cooldown มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับกะว่าเอามาแบบวางบ่อเรื่อยๆ stun เรื่อยๆนะครับ ดูข้างล่างกันนะครับดู stack ส้มยังไงดีหอกแม่เสียดายครับโดนรถถังไปก่อน โปโนโฟมาจากวันนี้เคลียร์ wave ไปก่อนนะครับนะรอแล้วตรงนี้ครับที่อิฟเด็ดอ้าวลูอี้วางบ่อแต่อิฟเด็ดไม่ให้กลับเลยครับยังตบบ้องหูอยู่แล้วกด execute มาวางบ่อโดนมือแย่งไปครับ กดไถมาแล้วจังหวะนี้ปล่อยทัวครับแหมหายาต้องกดสไลด์ออกมาแต่สลิมปลาหอกโดนมาแล้วไล่ตีอยู่หูติดขี้หนึ่งสองอีกเม็ดหนึ่งสองเม็ดติดโล่อยู่ แฟรี่ตีครับยังไงดีเหลือทีเดียวปลาหอกไว้โดนเยโด ด้านหลังมีคนค้ำไฟครับอิฟเน็ต ค้ำอย่างดีนะครับแล้วจังหวะนี้ตบไปอีกสองครับเพนพุ่งใส่อิฟเน็ตล่วงไปก่อนแล้ว เหลือยุ้ยกับสลิมครับผัดกันรับผักสู้แล้วโดนหอกสลิมไปอีกทีนึงแต่จังหวะนี้เพนตีแรงเกินไปครับกดแข็งยื้อ มาแล้วถอดหัวแล้วจังหวะนี้ตกสวนโอ้ยอะไรครับเนี่ย ตึงไปหรือเปล่าครับเพน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เพนจังหวะนี้เชิงแบบเอาเรื่องจัดครับตรงกลางบีแจนขี่รถเมย์มาแล้วปล่อยรถเมย์ไปขวาครับจังหวะนี้โดดออกมาเข้าป้อมโดนไปเกือบตายเหมือนกันนะฮะ หมายถึงตัวเองนะครับเกือบตาย โอ้โห อย่างกะว่าเอา object มังกรคืนหน่อยแล้วกันนะครับเสียไปไปเมื่อกี้ แล้วอลิสมาหยอดไปเพนโดดพุ่งมาแต่หยานคนลัดได้นะครับแหมได้ shutdown หยาน แลกกับมังกรครับไม่รู้จะคุมหรือเปล่านะฮะ เป็นลางปลาหอกมาแล้วครับแล้วโดนอลิสตันต่อมายิปเน็ตเดินต่อมาแล้วครับ ชีฟเหลือรถถังอยู่น่าจะไม่มีปัญหาเรื่อง wave เนาะ เลนบนเป็นไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับ มอมแมมครับ มอมแมมเคลียร์ wave ไวครับจังหวะนี้แล้วบีแจนโดนพุ่งใส่มาเรียบร้อยครับอุ้ยเพน burst จังหนักแน่นี่แหละครับพลังแห่งการ burst เลนล่างโดนโป๊กเก็บแล้วอลิสเลือกที่จะไม่กลับบ้านครับตายไปกับป้อมเรียบร้อยครับ นี่ ผมบอกแล้วเวลาป้อมจะแตกอ่ะปล่อยเลยนะครับเลือดน้อยๆไม่พร้อมเล่นจริงๆก็อย่าเล่นเนาะไม่งั้นตายไปกับป้อมนะแล้วโดนบูชายันนะฮะ เลนบนได้ป้อมคืนมาหน่อยนึงนะครับแลกบนแลกล่างไปถือว่าไม่เสียหายนะ ยีน่าได้เคลียร์ wave แล้วหยานจังหวะนี้เปิด ulti มาแล้วครับผู้กันขึ้นไฟแล้ว dash มาจังหวะนี้ไปไปทีนึงแต่โดนลุยเรียกกลับบ้านอ่ะงงเลยงงเลย ด้านล่างสลิมเก็บ solo kill ไปแล้วนะครับแต่ว่าเลือดตัวเองเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะ แหมเลือดเหลือนิดเดียวเดินสะดุดขาตัวเองก็ตายได้เลยนะครับระวังหน่อยนะฮะ ตรงกลางจังหวะนี้ครับสี่ต่อสองนะครับแล้วอิฟเน็ตเดินพุ่งมากดเปิดถั่วมาครับแล้วล็อกออกไปก่อน ไปแล้วครับบีเจนขึ้นรถไปแล้วครับ ไปไหนไม่รู้เข้ามาหายีน่าครับโบ๊ะบ้าชนจังหวะนี้เข้าในป้อมแล้วยีน่าเปลี่ยนดาบเป็นฮาร์ปูนแล้วสุดท้ายก็ตายอยู่ดีครับโอ้โห เจอรถเมล์ป้ายแดงครับจังหวะนี้ รถเมล์มาจังหวะนี้อิฟเน็ตตบมาแล้วไถโอ้โหไถไกลมากครับอลิถึงกันต้อง flick แต่โดน execute ตายอยู่ดีครับ อิฟเน็ตตัวนี้ไม่ธรรมดาจริง
Dragon and Slayer have evolved.
เอาเลยครับเลนบนเลน ล่าง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลนบนยังไงดีครับเพนจังหวะนี้ ยืนดุมๆมองๆอยู่ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าว่ามีใครจะมากันหรือเปล่านะ อ่ามีสลิมเดินมาตัวเดียวนะครับ แล้วจังหวะนี้ยืนมองอยู่ยืนมองอยู่ถอดหัวไปแล้วสลิมปาหอกโดนแต่สุดท้ายก็ตายคาป้อมครับได้ป้อมไปด้วย
A red team tower has been destroyed.
เชี่ยบีเจนมาแล้วครับพุ่งรถเมล์สายแปดชนไปทีนึงแล้วเพจกดอติสวนจังหวะนี้แล้วแหมนิดเดียว มีหยานมาเติมนะครับตรงกลางอินเน็ตวางทัวร์อยู่ครับจังหวะนี้ฮายาแล้วโดดผู้ได้บิดสวนครับเก็บคิวครับ เลนกลางคลิปหมดพอดีนะครับมียีน่าไปตัดคลิปหลังป้อมไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวรถถังไว้คันหนึ่ง หยานตัวเดียวจะกันป้อมได้หรือเปล่าครับมีอันตีอยู่จุดเขียวยังขึ้นอยู่นะครับ เลือกที่จะไม่เล่นดีกว่าหยานบอกผม safe ดีกว่านะฮะ
A red team tower has been destroyed.
ตัดสินใจดีนะรอเพื่อนไว้นิดนึงนะครับ เลนล่างยีน่าได้ทำ wave มาแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ป้อมไปง่ายๆตรงนี้นะครับ
A red team tower has been destroyed.
การเงิน blue team นำอยู่ หนึ่งพัน นะครับ score kill red blue อ่า red team นำอยู่ หนึ่งพัน นะครับ ส่วน score kill blue team ตามนำอยู่หนึ่งตัวนะฮะ ด้านขวายีน่าไปเล่นกับสลิมครับแต่รู้สึกว่าจะพลาดหรือเปล่าครับโดนสลิมสวนไป solo queue ครับตายป้อมตัวเอง ตรงนี้ลิศยืนค้ำอยู่โดด stun ไปทีนึงครับเลือดเหลือครึ่งหลอดกดโล่มาเพื่อที่จะวิ่งเร็วครับลูอี้เรียกกลับบ้านมาหรือเปล่านะฮะ warp มาแล้วแล้ววางบอกให้เพื่อนนะฮะ หยานนำสูงแล้วนะหยานหยานเช็คสูงแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้อืมีกระโดดจักรจี้ไปทีนึง
Holy Dragon has been defeated.
ตรงกลางปลาหอกมาจังหวะนี้ครับปลาหอกเช็คไปก่อนอิฟเน็ตเก็บ stack ด้วยกันยื่นนิ้วไปให้ดูครับ fuck you หรือเปล่าไม่แน่ใจดูนิ้วไม่ทัน ไถมาจังหวะนี้กาตบครับแต่ไม่โดนฮะ โดนฮายาไคฟรีเจ็บอยู่เหมือนกันแต่อลิสก็เจ็บนะครับ วางบอกให้เพื่อนครับจังหวะนี้บีแจนขึ้นรถไปแล้วแล้วโดน โอ้คาบอกครับปล่อยรถเมล์ไปชนเย็ดเค เอาเรื่อง บอกว่าตัวเองไปนะครับ ขับรถปล่อยพวงมาลัยให้รถเมล์ไปชนนะครับตายคาบ่อนะครับกำลังจะกลับบ้านบอกไม่ต้อง warp ครับไม่ต้องเข้า warp ด้วย เพนโดดไปจังหวะนี้โดนปลายนิดนึงครับยุยล่วงไปแล้วแล้วจังหวะนี้แล้ว แหมยังรอดกลับมาได้ครับ คนที่ตายเป็นลูอี้แทนครับสลิมปลาหอกมาแต่อย่าจังหวะนี้เอาผู้กันพันแหม่พันหน้า ยีน่ายังไงดีครับเนี่ยโผล่นะยีน่าถ้าโผล่โดนนะอิฟเน็ตเดินไปเช็คแล้วครับโบกสะบัดปัดคัดมือครับ แล้วจังหวะนี้หยานไม่มี ulti ครับแต่สลิมปลาหอกไปจังหวะนี้ชาร์จแล้วก็เรียบร้อยครับจังหวะชาร์จหนีไม่ได้ครับ skill หมด cooldown พอดี
Destroyed.
เด็บกลางมี creep สองคันครับฮายาอ้าวโดนหอกมาจังหวะนี้นะดีนะเกือบล่วง
Team tower has been destroyed.
โอ้สลิมปลาหอกโดนฮายาไปเมื่อกี้ก็โดนป้อมตีอยู่เหมือนกันนะเกือบล่วงเหมือนกันนะฮะ อิฟเน็ตตอนนี้ออกขอสะท้อนมาแล้วนะครับ เลือกที่จะเปิด dark ครับเพราะฝั่งนู้น มอมแมมยังไม่เกิดนะครับ offlane ยังไม่เกิดเนาะ ยืนโซนไปได้ dark ไปตอนนาทีที่สิบเอ็ดนะครับ เอาแล้วครับเกมลักชักจะเริ่มตึงครับการเงิน blue red team ตอนนี้นำอยู่ประมาณ ห้าพัน โกนะฮะ ส่วนป้อมนะครับป้อมก็ไม่ต่างกันเยอะนะค่อนข้างที่จะสูสีนะครับแต่ว่า red team ได้เปรียบกว่าเลนกลางนะครับส่วน blue team ได้เปรียบเลนบนเนาะ นี่อยู่ที่การเดินเกมแล้วนะครับ เหมือน blue team จะเอียงขวามานะฮะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
red team มีโซนกันเป็นละแวกเลยนะครับแหมยืนต่อกันอย่างกันนัดกันมา ไม่ได้จุดธูปเวียนเทียนใช่ไหมครับยืนกันอย่างนี้นะ ตอนนี้ damage หลักจาก blue team มาจากเพนเลยนะ อาริสตอนนี้นะครับก็ได้ตัดเลือดแล้ว Boomstick นะครับรองเท้าลด cooldown แล้วก็ล้างเนาะ อายากำลังจะขึ้นเป็น เกียวกานะครับ เหมือนจะกันยุยแล้วจังหวะนี้ลูอี้โดนไปเช็คพุ่มครับแต่โดนหอกสลิมล่วงไปแล้วครับอาริสรับไม่ทันจังหวะนี้สลิม flicker ไปกาจะเอาให้สุดครับแต่เสียว ยังเสียวอยู่ยังเสียวอยู่ โอ้โหเมื่อกี้ล่วงอย่างไวนะครับลูอี้ ด้วยความที่เอาลูอี้เป็น mage ด้วยนะครับซีซีมาเลยเล่นยากหน่อยนะเกมนี้นะฮะ แต่ damage ผมมั่นใจว่าตบทันหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าอิฟเน็ตอิฟเน็ตไม่ตบอ่าแยงมือไปอีกแล้วครับจังหวะนี้เพนโดดใส่ครับอุ้ยทีเดียวหายแล้วยีน่าโดน execute ตายไปเหมือนกันครับ อิฟเน็ต อิฟเน็ตดินโซนให้ครับแต่สายเพนบอกไม่สนครับผมพุ่งไปเข้าข้างหลังครับยุยล่วง เคลียร์ dark แล้วครับจังหวะนี้ ขึ้นรถเมล์สายแปดมาอีกแล้วครับแล้วปล่อยรถมาจังหวะนี้โดดออกแต่ติดขัดครับนิดนึงโดนป้อมตีตายอิฟเน็ตกลางถั่วมาจังหวะนี้หยานบอกว่าพี่มาแล้วดองแล้วจังหวะนี้โดนฮายาไคกับติดสโลตายครับเข้าไม่ถึง ด้านหลังเพนเข้าไปนะครับจังหวะนี้อ้าว blue team blue team ไล่ครับแต่สลิมได้กลับมาหนึ่งตัวครับอ่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับสลิมบอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วอย่างน้อยได้กลับมาตัวหนึ่งก็ยังดี การเงินไล่มาตอนนี้นะครับนะตามอยู่ สามพัน โกนะฮะ ดีนะที่เว็บยังสูงอุ้ยอยู่ยังแรงจังเลย ทีมกำลังจะเข้านะครับแต่เลือดเหลือคนละห้าสิบเปอร์ครับอยู่อ้าวล่วง เรียบร้อยเลยครับอยู่จังหวะนี้แม่นเฉย โอ้ยร้ายกาจจริงๆเลยอยู่ตัวนี้ร้ายกาจมาก ปากบอกว่าเมาแต่แม่ง skill แม่งไม่เบาเลยนะเราเนี่ย จังหวะง้างชาร์จครับแล้วสลิปแหม ดีนะเพื่อนเรียกกลับบ้านดีนะเมื่อกี้มีมีเรื่องนะจริงๆนะ เพนออกอักติกออฟมาแล้วนะครับนะกะเอามายืนจังหวะแบบสับยื้อนะครับ อยู่เสียบอุ้ย นี่ขนาดอลิสมีโล่นะเมื่อกี้เนี่ยโดนเสียบไปทีนึง เลือดห้าสิบเปอร์ครับเลือกที่จะไม่กลับบ้านด้วยผมว่ามีโอกาสตายสูงเลยนะเนี่ย การวางโคโนโพไปได้เลือดไปยี่สิบเปอร์นะครับกับอิฟเน็ตเนาะ กำลังจะได้เดียเดียมเหมือนกันนะครับอลิสตัวนี้แต่เลือดค่อนข้างอันตรายเหลือเกินนะครับ ฝั่งขวายีน่าดันอยู่เนาะ ฝั่งซ้ายตอนนี้มีโอกาสที่จะ fight dark กันสูงนะครับ ยีน่าโผล่ขวาปั๊บเพนเดินใส่ไปแล้วจังหวะนี้อลิสเสียล้างแล้วอิฟเน็ตอิฟเน็ตตามไม่ถึงแต่บิเจนเอารถเมล์สายแปดชนมาจังหวะนี้เพนกดแข็งยื้ออิฟเน็ตตบมาแล้ววางถั่วไปด้านหลังอาอาญากดสไลด์มาครับอู้ ulti ไม่ทันสุดท้ายเพนตายอยู่คาตีนเพื่อนเลยนะ เลนขวาเลือกที่จะดันต่อนะครับมีถังอยู่แล้วยุ้ยมากันครับเพื่อนได้ dark ไปแล้วเลือกที่จะวางบอกกับบ้านครับ ฝั่งซ้ายนะครับฮายาจังหวะนี้เจอกับสลิปอู้โดนคีเป็นทีหนึ่งพันห้า ยีน่าเดินมาแดดไปพุ่งมาแล้วครับแล้วลำจังหวะนี้ไม่โดนครับ ปาหอกมาโดนลูอี้ไปทีนึงครับยิบเน็ต อืมแล้วสลิมชี้แรงมากครับลูอี้ล่วง โอ้ยสลิมตัวนี้มันแรงจริงๆเลย รองเท้าตีไวครับทารอนเคสซันติสลิสติงมอร์นิ่งสตาร์ตอนนี้ได้ก่อเกิดมาแล้วด้วยนะฮะ พลังแห่งการเงินครับ แล้วจังหวะนี้อย่าเลือกที่จะแหมตอดไปนิดนึงครับอลิสวางโคโลโฟกันไว้ก่อน เลนล่างนะครับยุยทำ wave มาแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้ปล่อย dark มาเลนกลางนะฮะ เหมือนล่างจะมีเรื่องครับแล้วอืมยุยอุ้ย ทำไมมันแรงอย่างนี้ยุยทำไมมันแรงอย่างนี้ เสียกลางมาแล้วครับแล้วเลนล่างมีแวนการ์ดเข้าต่อมาด้วยนะครับจังหวะนี้สลิมซอยครับอิเมจค้ำให้ ยุ้ยเจ็บอยู่แล้วเพนโดดไปจังหวะนี้ครับยุ้ยกดแข็งยื้อแล้วจังหวะนี้แหมล่วง โอ้ย โอ้ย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 ตายครับแล้วยีน่าเกิดมาจังหวะนี้อีกตัวหนึ่งครับ เหลือลุยตัวเดียวอ่าไม่เหลือครับโอ้จบไฟนี้อย่างมันเนี่ยเชดโดได้ quad kill ด้วย เอาสลิมไม่อยู่ครับ เอาสลิมไม่อยู่จริงๆครับตัวนี้ จานนะครับได้ เอ็ม วี พี เนาะนะครับฝั่ง blue team นะครับเป็นเพนนะฮะ สกอร์ kill ตอนนี้จบไปยี่สิบสองต่อสามสิบสองนะครับ ส่วนใครอยากเข้ามาเล่นแบบนี้นะครับก็เข้ามาแจมกันได้ในเพจ RPGMO นะครับ stream กันช่วงดึกซะส่วนใหญ่นะครับหลังสี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะก็ฝากติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ